กฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนา เรื่อง พระทารุจีริยเถระผู้เป็นอรหันต์ในเพศคฤหัสถ์เมื่อละสังขารก็ตัดกรรมทุกอย่าง และเข้าสู่นิพพาน กฎแห่งกรรมในพระพุทธศาสนาระบุว่าสำหรับคน ที่สิ้นกิเลส เป็นพระอรหันต์แล้วไม่ว่าจะเป็นเพศบรรพชิตหรือว่ายังเป็นเพศคฤหัสถ์ก็ตามล้วนแต่ ตัดกรรมและวิบากแห่งกรรม ไปนิพพานทั้งนั้น ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องของพระทารุจีริยะ เถระองค์นี้ซึ่งท่านได้รับการสถาปนาใน ตำแหน่ง ผู้เลิศทางด้านตรัสรู้โดยฉับพลันภายหลังจากละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว กฎแห่งกรรมเรื่องนี้มีเหตุขึ้นมาเมื่อคราวที่พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระทารุจีริยเถระ แล้วตรัสพระธรรมบทบทนี้ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งพ่อค้ากลุ่มหนึ่งแล่นเรือไปค้าขายทางทะเลเรือของผู้เขาเกิดอับปางในทะเลเสียชีวิตเกือบทั้งหมด มีผู้รอดชีวิตอยู่เพียงคนเดียวโดยเขาผู้นี้ได้จับกระดานแผ่นหนึ่งไว้ได้และพยายามกระเสือกกระสน เข้าหาฝั่งของท่าเรือสุปปารกะได้ เขาผู้นี้ไม่มีเสื้อผ้าปกปิดร่างกายจึงได้เอา ตอพันท่อนไม้แห้งทำเป็นผ้านุ่งห่มนอกจากนั้นแล้ว เมื่อผู้คนกล่าวว่าเขาเป็นพระอรหันต์เขาก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าตนเป็นพระอรหันต์จริงๆโดยเหตุที่เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ซึ่งสวมใส่ผ้าเปลือกไม้เขาจึงมีชื่อว่าทารุจีริยะ ในครั้งนั้นมีท้าวมหาพรหมองค์หนึ่งซึ่งในอดีตชาติเพื่อนร่วมปฏิบัติ สมณธรรมกับเขามาก่อน ได้มาหาเขาในคืนหนึ่งและบอกว่าพาหิยะ ท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านยังไม่ได้บรรลุพระอรหัต มรรคอรหัตผลเลยและยิ่งไปกว่านั้นท่านก็ยังไม่มีสมบัติที่จะทำให้เป็นพระอรหันต์ด้วย ท้าวมหาพรหมได้บอกว่าพาหิยะบัดนี้พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในนครสาวัตถีพระผู้มีพระภาคนอกจากจะเป็นอรหันต์แล้วยังทรงแสดงธรรมเพื่อความเป็นพระอรหันต์ด้วยพาหิยะได้รีบเดินทางออกจากท่าเรือสุปปารกะไปยังนครสาวัตถี ก็ได้พบว่าพระศาสดากำลังบิณฑบาตพร้อมด้วยหมู่ภิกษุจึงได้เข้าไปทำความเคารพแล้วกราบทูลให้ทรงแสดงธรรมโปรดแต่พระศาสดาตรัสตอบว่าเป็นช่วงที่พระองค์กำลังออกบิณฑบาตยังไม่ถึงเวลาที่ จะทรงแสดงธรรมโปรดพาหิยะฟังตรัสนั้นแล้วกราบทูลว่าพระเจ้าข้าข้าพระองค์ไม่รู้ว่าอันตรายแห่งชีวิตของพระองค์หรือของข้าพระองค์จะบังเกิดขึ้นเมื่อใด ขอพระองค์จงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์เถิดพระศาสดาทรงทราบว่าพาหิยะเดินมาไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ โดยใช้เวลาเดินทางเพียงคืนเดียวเท่านั้นและทรงทราบโดยว่าพาหิยะมีปีติปาโมทย์จากการได้เห็นพระองค์ ซึ่งบุคคลที่มีปีติปาโมทย์มากเช่นนี้แม้ฟังธรรมแล้วจะไม่อาจตลอดสัจธรรมได้จะต้องรอให้จิตสงบเป็นอุเบกขาเสียก่อน เมื่อทรงแสดงธรรมจึงจะได้ผลแต่พาหิยะก็ยังกราบทูลคะยั้นคะยอให้พระศาสดาทรงแสดงธรรมโปรดให้จงได้ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงแสดงธรรมขณะยืนอยู่บนถนนว่าพาหิยะ เพราะเหตุนั้นเธอพึงศึกษาในศาสนานี้อย่างนี้ว่าเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยินเมื่อได้สูดกลิ่นก็สักแต่ว่าได้สูดเมื่อสัมผัสด้วยกายก็แต่ว่าสัมผัสด้วยกายเมื่อรับรู้ด้วยใจ ก็สักแต่ว่ารับรู้ด้วยใจ พาหิยะเมื่อได้สดับธรรมของพระศาสดาเช่นนี้แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ทูลบรรพชากับพระศาสดาแต่พระศาสดาตรัสบอกให้เขาไปหาบาตรและจีวรมาให้ครบเสียก่อนจึงจะทรงบรรพชาให้ ขณะที่พาหิยะแสวงหาบาตรและจีวรอยู่นั้นเขาก็ได้ถูกแม่โคนมที่นางยักษินีตนหนึ่งเข้าสิงไป เมื่อพระศาสดาเสด็จเที่ยวบิณฑบาตทรงกระทำภัตกิจเสร็จแล้ว เสด็จออกไปพร้อมกับภิกษุทั้งหลายทรงพบร่างของพาหิยะนอนตายอยู่ที่ข้างกองขยะจึงทรงบัญชา ให้พระภิกษุทั้งหลายทำการชาปนกิจศพของพระแล้วรับสั่งให้สร้างสถูปเป็นที่บรรจุอัฐิของท่านไว้ เมื่อพระศาสดาเสด็จกลับถึงวัดพระเชตวันแล้วได้ตรัสบอกภิกษุทั้งหลายที่สงสัยทูลถามถึงปรายภพของพายะ ว่าพายะปรินิพพานแล้วพระศาสดายังได้ตั้งพายะในตำแหน่งเอตทัคคะ ว่าภิกษุทั้งหลายพาหิยะทารุจิริยะ เป็นเลิศกว่าภิกษุผู้สาวกของเราตรัสรู้เร็วภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าพาหิยะทารุจิริยะบรรหัตเมื่อใดพระศาสดาตรัสตอบว่า พาหิยะทารุจิริยะบรรลุพระอรหันต์ขณะยืนฟังเราแสดงธรรมบนถนนขณะเที่ยวบิณฑบาต พระภิกษุทั้งหลายสงสัยต่อไปว่าคนที่ฟังธรรมเพียงเล็กน้อยจะบรรลุ ได้อย่างไรพระศาสดาจึงตรัสว่าปริมาณของคำพูดหรือความยาวยาวของถ้อยคำไม่เป็นเรื่องสำคัญ แต่สำคัญอยู่ที่คุณภาพของคำพูดหรือถ้อยคำที่จะเอื้อประโยชน์แก่บุคคล นั้นๆต่างหาก จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระบทพระคาถาที่หนึ่งร้อยหนึ่งว่า สหัสสมปิเจคาถาอนัตถปทสันหิตาเอกังคาถาปะทังไสโยยังสุตตวาอุปสัมมติ แปลว่าคาถาแม้ตั้งพันไม่ประกอบด้วยบทที่มีประโยชน์สู้คาถาที่ประกอบด้วยประโยชน์เพียงบทเดียวที่คนฟังแล้ว สงบไม่ได้เมื่อพระสัทธรรมเทศนาจบลงชนเป็นอันมากได้บรรลุพระอริยผลทั้งหลาย มีพระโสติผลเป็นต้น